สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ท่องเมืองนรก โลกหลังความตาย EP 20 วิญญาณคืนชีพ 2 เที่ยวเมืองนรกครั้งที่ 20 วันอังคารที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2520 ท่องตำหนักวิญญาณสัตว์ 4 ชนิดคืนชีพครั้งที่ 2 ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จลงตรัสเป็นกลอนมีความว่า กฎแห่งกรรมปรากฏชัดใครใครเถียง มิอาจเลี่ยงกรรมต่างกันร่างต่างไป 6 ช่องเกิดย่อมมีแน่ทางสายใหม่ จงอย่าไพร่เหมือนแมงมุมใต้ชายคา พระจี้กงกล่าวว่า ใครหนอว่าหลักธรรมแห่งสากลโลก หรือที่ทุกวันนี้คนทั้งหลายนิยมเรียกว่ากฎแห่งกรรมไม่มีการตอบสนอง ก็ดูพวกสัตว์สี่ชนิดนั้นเถิด วัวม้าไก่สัตว์ปีก ปลาแมลงยุงตัวหนอนนั้น ชาติก่อนต่างก็สร้างเหตุต่างๆซึ่งไม่เหมือนกัน ดังนั้นชาตินี้จึงมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันไป คนเป็นสิ่งที่มีค่าสูงยิ่งในบรรดาสรรพสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายในแดนมนุษย์ที่เรียกว่าบ่วง สัตว์ประเสริฐหรือสิ่งประเสริฐแห่งนานาพันธุ์ต้องถนอมรักที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ จงรีบแสวงหาธรรม บำเพ็ญศีล และก็ปลอบเตือนสัตว์สี่ชนิดที่รวมอยู่ในมวลสรรพชีวิตทั้งหลาย ต่างเจียมตัวเจียมกาย เพื่อลบล้างบาปเวร เปิดทางเดินที่สว่างไสวจากช่องทางของสัตว์ขึ้น มุ่งหวังที่จะกลับคืนสู่ร่างมนุษย์โดยเร็ว อย่าให้เหมือนแมงมุมที่ใต้ชายคาบ้าน ทอใยสร้างข่ายพรางตา ขลุกตัวเองอยู่ในนั้นตลอดชาติ ไม่สามารถหลุดพ้นออกจากร่างแห ยางเซิงเตรียมตัวท่องนรกได้ ยางเซิงกล่าวรับ ขอรับคำบัญชา กระผมนั่งลงเรียบร้อยแล้ว พระจี้กงกล่าวว่า ถึงแล้วล่ะ ข้างหน้านี้คือตำหนักวิญญาณสัตว์สี่ชนิดคืนชีพ พระพันปีและข้าราชบริพารได้ออกมาต้อนรับเราแล้ว ยางเซิงกล่าว ขอแสดงความคารวะต่อพระพันปีกับยมทูตทั้งหลาย วันนี้เราศิษย์อาจารย์ได้มารบกวนท่านอีกครั้ง ขอได้โปรดให้การแนะนำอย่างมากด้วยขอรับ พระพันปีกล่าวว่า ไม่ต้อง วันก่อนคุยกันได้มาก วันนี้ขอต้อนรับท่านอาจารย์และท่านยางเซิงที่อุตส่าห์มาเยี่ยมอีก เชิญพักข้างในสักครู่ คงจะเหนื่อยอ่อนในการเดินทางนะครับ ยางเซิงกล่าวว่า ไม่รู้สึกยากลำบากแต่อย่างใด เพราะว่านั่งดอกบัว เพียงแต่ได้ยินเสียงลมเท่านั้น พระจี้กงกล่าวว่าเราตามพระพันปีเข้าไปพักในตำหนักเถิด ยางเซิงกล่าวขอบคุณที่พระพันปีให้เกียรติต้อนรับเป็นอย่างยิ่ง พระพันปีกล่าวว่าไม่ต้องเกรงใจ ชื่นดื่มน้ำชา ยางเซิงกล่าวว่าสำนักของกระผมรับเทวองค์การแต่งหนังสือเที่ยวนรกให้กระผมรับหน้าที่เที่ยวชมยมโลกรู้สึกเป็นเกียรตินักหนาแต่วิชาความรู้ทางธรรมของกระผมนั้นผิวเผินตื้นเขินอย่างมากเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างของยมโลกกระผมยังไม่อาจเข้าใจกระจ่างแจ้งขอให้พระพันปีโปรดอธิบายรายละเอียดสภาพการในตำหนักวิญญาณสัตว์สี่ชนิดคืนชีพให้ทราบอีกครั้งเพื่อที่จะให้ชาวมนุษย์เข้าใจแจ่มแจ้งปฏิบัติตามจะได้ไม่หลงไปในทางผิดอีก พระพันปีกล่าวว่าข้าพเจ้าจะพาท่านไปตรวจชมรายละเอียดถึงที่สถานที่ปัจจุบันและจะอธิบายเสริมให้ด้วยดังนี้จะค่อยเข้าใจง่ายขึ้น ยางเซิงกล่าวขอบพระคุณพระพันปีมากพระพันปีกล่าวว่าท่านตามข้าพเจ้าไปยังห้องโถงกลางของตำหนัก ยางเซิงกล่าวรับขอรับกระผม โอ้กวางตัวนี้ไฉนจึงสั่นหัวมายังท่านที่หน้าโต๊ะคล้ายกับจะพูดอะไรกับท่านด้วยอย่างนั้นหรือพระพันปีกล่าวว่าใช่แล้วกวางตัวนี้ชาติก่อนเป็นลูกศิษย์ของพระสงฆ์เกิดป่วยไข้อย่างหนักในใจจึงโกรธแค้นพระพุทธองค์ว่าไม่ช่วยคุ้มครองรักษาให้ก็เลยแหกศีลกินของคาวพระจีนถือนิกายมหายานห้ามฉันของมีชีวิต สึกออกไปมีลูกมีเมียและพูดให้ร้ายบริภาษพระพุทธโพธิสัตว์เป็นประจำเมื่อตายแล้วไปเกิดเป็นกวางเกิดรอบนี้เวียนว่ายมาเป็นครั้งที่3แล้วกวางนั้นเกิดในภูผาเปลี่ยวลึกกินหญ้าสีเขียวดื่มน้ำในลำธารตรากตรำรับทุกข์จากลมฟ้ามาตลอดชีวิตก็เพื่อสนองรับเหตุที่ก่อไว้ในปางก่อน อยู่ในป่าเขาเปลี่ยวลึกกินแต่หญ้าดื่มแต่น้ำค้างเสมือนหนึ่งผู้บำเพ็ญธรรมคนหนึ่งนี่แหละที่ว่าการสนองตอบเหตุแห่งกรรมเวลานี้กวางตัวนี้ได้รับกรรมตามสนองมาหมดแล้วถูกธาตุมืดดูดนำมายังยมโลกสั่นหัวเหมือนดังแสดงความคารวะนั่นคือขอให้ข้าพเจ้าช่วยกอบกู้แก้ไขเพื่อให้ได้กลับร่างเป็นมนุษย์ด้วยเถิด ยางเซิงกล่าวว่าน่าสะพรึงกลัวซะจริงๆความคิดผิดๆชั่ววูบเดียวได้รับกรรมตอบสนองร้ายถึงเพียงนี้ กฎนรกรอดยากนักแต่ว่ากระผมก็ยังไม่สู้จะเข้าใจถ่องแท้นักว่าไฉนสัตว์สี่เท้าตายลงแล้วธาตุมืดจะดูดดึงมาเข้ามาในยมโลกโดยอัตโนมัติได้ยังไงนั่นเป็นเหตุผลมาจากอะไรกันหรือครับ พระพันปีตอบว่าข้าพเจ้าจะอธิบายให้ฟัง ความเป็นอยู่ทั่วพิภพนั้นล้วนอาศัยอากาศธาตุศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังโคจรหมุนเวียน ดังนั้นศาสนาเต๋าจึงมีสิ่งที่เรียกว่าอากาศธาตุศักดิ์สิทธิ์หรือธาตุอันดับหนึ่ง แปลงออกเป็น3ภาคหรือ3ภพ ซึ่งความจริงแล้วธาตุอันดับหนึ่งนี้แปลงได้ไม่ใช่แค่3ภพเท่านั้น แต่สามารถแปลงได้เป็นหมื่นภาค เช่นนี้แล้วฟ้าก็มีธาตุฟ้า ธรณีก็มีธาตุธรณี มนุษย์ก็มีธาตุมนุษย์ ฟ้าธรณีมนุษย์มีการหายใจเข้าออกอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากขาดธาตุฟ้าลง ฟ้าก็จะถล่มลง ธาตุธรณีขาดลง ธรณีก็จะทลายลง ธาตุมนุษย์ขาดลง มนุษย์ก็จะวายปราณ อากาศธาตุแท้อันนี้ก็คือธาตุจิต ก่อนหน้านี้ไม่นาน นักวิทยาศาสตร์เมืองมนุษย์ได้พิสูจน์แล้วปรากฏว่ามีแรงดึงดูดของโลก แต่ยังไม่ทราบว่ามีแรงดึงดูดของฟ้า แรงดึงดูดของมนุษย์ สิ่งไหนที่ลอยขึ้นฟ้านั้นก็คือเป็นผลแห่งแรงดึงดูดของฟ้า สิ่งทึบที่ถ่วงลงนั้นก็คือดิน เป็นผลแห่งแรงดึงดูดของธรณี เกิดความอยากความใคร่ เป็นผลแห่งแรงดึงดูดของมนุษย์ เมื่อมีแรงดึงดูด3ประเภทนี้แล้ว จึงร่วมกันสร้างให้มีสัตว์โลกทุกชนิด เพราะเหตุว่าในจำพวกสัตว์4ชนิด ทางเกิดของสัตว์ล้วนแล้วแต่มีกรรมเวรหนักหนาในชาติก่อนทั้งนั้น เมื่อตายลงก็ถูกความแรงแห่งธรณีดูดดึงเอา จึงต้องตกสู่ยมโลกรับการพิจารณาโดยอัตโนมัติ หากว่าผู้ที่ได้บำเพ็ญธรรม ดวงวิญญาณเบาและแจ่มใส เปล่งปลั่ง ก็ลอยขึ้นบนฟ้าโดยอัตโนมัติ ถึงยมทูตจะคุมตัวมาแดนนรกก็ไม่สามารถทำได้ ประหนึ่งว่าลูกโป่งขนาดใหญ่ ซึ่งมีแก๊สอัดเต็มอยู่ภายในลอยอยู่บนอากาศ คนจะดึงมันไว้ แต่กลับถูกมันดึงลอยไป ดังนั้นชาวโลกจะเป็นพระอรหันตเทวดา เป็นภูตผี ล้วนต้องอาศัยธรรมที่ตนบำเพ็ญในมนุษย์โลก ส่วนที่จะช่วยกู้วิญญาณบิดามารดานั้น ต้องอาศัยบุญกุศล มิเช่นนั้นแล้ว จะจ่ายเงินเป็นพันๆก็ช่วยอะไรไม่ได้ ผู้ที่จะช่วยเหลือกอบกู้บรรพบุรุษนั้น เจ้าตัวต้องประพฤติดี บำเพ็ญธรรมในตัวเอง แล้วยังจะต้องมีการสร้างพิมพ์แจกหนังสือธรรมะด้วย เป็นงานกุศลใหญ่ยิ่งอันดับหนึ่ง ดังนั้น พระเซียน พุทธที่จุติสู่โลก จุดประสงค์ที่จะช่วยกู้มวลมนุษย์เป็นจุดใหญ่อันดับแรก และพระคัมภีร์หนังสือธรรม ก็คือเสียงสวรรค์จากเซียนหรือพุทธเป็นหลักแกนสำคัญ ในการประพฤติบำเพ็ญทางจิตใจ ฉะนั้นการเผยแพร่ตำราคัมภีร์พิมพ์หนังสือธรรมนั้น จึงเหมาะสมตรงต่อความมุ่งหมายของเซียนและพุทธ มีความดีความชอบที่ยิ่งใหญ่ โดยอาศัยความดีกุศลกรรมนี้ ส่งย้อนไปยังวิญญาณของบรรพบุรุษ เป็นทางเดินที่สะดวกในการพ้นทุกข์ ถ้าหากจะสวดมนต์กอบกู้ชักนำ ต้องมีตำราหนังสือธรรมเป็นที่พึ่งซะก่อน จุดนี้แหละ ชาวโลกควรจะรู้เอาไว้ นอกนั้นเช่น ช่วยเหลือจุนเจือคนยากคนจน ส่วนสาธารณกุศลก็เป็นสิ่งที่สมควรกระทำอีกอย่างหนึ่ง หยางเซิงกล่าวว่า พระพันปีมีเหตุผลอย่างยิ่ง การที่เซียนหรือพุทธประกาศธรรม ล้วนได้จดบันทึกลงในหนังสือ พิมพ์แจกหนังสือธรรม จึงสมดังความประสงค์แห่งสวรรค์ เป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ไพศาล วิญญาณของบรรพบุรุษนั้น โดยแรงธรรมชาติดึงดูดจากฟ้า จึงขึ้นสู่สวรรค์ได้ พระจิกงกล่าวว่า หยางเซิงพูดเข้าหลักธรรมเป็นอย่างยิ่ง ตำราสวรรค์ก็คือ ความอารีแห่งธรณี เมื่อมนุษย์สามารถใช้ความเมตตาอารีอารอบโดยหมดสิ้น ความประพฤติดีแห่งมนุษยชาติก็สมบูรณ์ ก็มีส่วนเป็นเทวดาแล้ว พระพันปีกล่าวว่า กวางตัวนี้เวียนมาเกิดสามชาติ ได้หมดเหตุปางก่อนลงแล้ว ข้าพเจ้าจะล้างโทษให้มัน ให้นายทหารนำกวางตัวนี้ไปยังศาลาคืนชีพ ให้น้ำคืนชีพมันดื่มซะ นายทหารตอบรับ ขอรับคำบัญชา เชิญหยางเซิงตามข้าพเจ้าไปสังเกตดูรายละเอียด หยางเซิงกล่าวว่า ครับผม ขอบคุณท่านนายทหารมาก ด้านนี้มีศาลาอยู่ศาลาหนึ่งจริงอย่างว่า ด้านบนเขียนไว้ว่า ศาลาคืนชีพ ภายในศาลามีผู้เฒ่าอยู่คนหนึ่ง เอาน้ำที่อยู่ในแต่ละถ้วยให้พวกวิญญาณชีวิตดื่มกิน แต่ละคนปรากฏเป็นร่างมนุษย์ขึ้นมา มีทั้งหญิงชายแก่หนุ่ม นายทหารกล่าวว่า ท่านหยางเซิงจงยืนดูอยู่ทางนี้ ข้าพเจ้าจะไปรับเอาน้ำคืนชีพจอกหนึ่งให้กวางตัวนี้ดื่ม หยางเซิงกล่าวตอบ ได้ครับ เชิญตามสบาย โห คล้ายกับเล่นมายากลซะจริง กวางป่าดื่มแล้ว ร่างกายเปลี่ยนแปลงขึ้นทันที กลับกลายเป็นคนแก่อายุประมาณ 50 ปีเศษ ผมก็ไม่ยาว บนศีรษะมีรอยจุด แห่งการรับศีลภิกษุอย่างว่าด้วย การเป็นพระจีนนั้นต้องเข้าพิธี ใช้ธูปจี้บนศีรษะ นั่นเป็นรูปที่หลังจากสึกออกมาจากพระแล้วกระมัง นายทหารกล่าวตอบ ถูกต้อง ผู้นี้บวชแล้วสึก กินของคาวทำลายศีล ก็เลยต้องโดน3รอบ กลายเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะดื่มน้ำคืนชีพ เกิดการกลับกลายแปรเปลี่ยน ถอดร่างลอกคราบทันทีคืนสู่ร่างเดิม ยางเซิงกล่าวว่าไม่ทราบว่าเวลานี้จะจัดการกับมนุษย์กวางผู้นี้ยังไงบ้าง นายทหารตอบว่ามนุษย์กวางผู้นี้อยู่มาจนได้คืนชีพในขณะนี้เป็นหน้าที่รับผิดชอบของตำหนักนี้เมื่อคืนชีพแล้วจะส่งไปขุมที่10ให้พญายมบาลจวงลุ่งวงตรวจเหตุปางก่อนให้ไปเกิดเป็นมนุษย์อีกตามที่ข้าพเจ้าทราบมาผู้ที่ไปจากตำหนักเรานี้เมื่อหมุนเวียนไปเกิดแล้วล้วนเกิดในบ้านยากจนทั้งสิ้นหรือมีร่างกายพิการบางส่วนต้องรับสนองทุกข์ยากอีกถ้ารู้ตัวบำเพ็ญธรรมแล้วก็จะค่อยๆเข้าสู่แดนสุขสบายขึ้น พระจี้กงกล่าวว่าเพราะเหตุเวลาจำกัดเราขอลาท่านนายทหารและจะไปลาพระพันปีในตำหนักด้วย ยางเซิงกล่าวขอบคุณที่ท่านนายทหารให้คำแนะนำเพราะได้เวลาที่จะต้องกลับสู่แดนมนุษย์อยู่ต่อไปไม่ได้อีกแล้วพบกันใหม่ในวันอื่นนะขอรับ พระจี้กงกล่าวว่าขอขอบคุณพระพันปีที่ให้การชี้แจงเนื่องจากเวลาดึกมากแล้วเราเตรียมจะกลับสำนักวันอื่นค่อยมาเยี่ยมคารวะใหม่ พระพันปีกล่าวว่ามิต้องข้าพเจ้าก็จะไม่ถ่วงเวลาของท่านล่ะยินดีต้อนรับที่จะมาเยือนตำหนักใหม่ พระจี้กงกล่าวว่าวิญญาณสัตว์สี่ชนิดคืนชีพมวลมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้จัก ฉันวางแผนให้หยางเซิงตรวจเยี่ยมสังเกตการให้ละเอียดเพื่อที่จะเผยให้ชาวโลกเข้าใจฉะนั้นจึงขอมารบกวนอีกครั้งหนึ่งพระพันปีกล่าวว่ายินดีต้อนรับด้วยนายทหารตั้งแถวนมัสการส่งท่านอาจารย์กับท่านหยางเซิง หยางเซิงกล่าวว่าท่านให้เกียรติมากเกินแล้วขอขอบคุณท่านและเทวทูตทั้งหลายเราลาก่อนละครับ พระจี้กงกล่าวว่ารีบขึ้นดอกบัวเตรียมกลับสำนัก ยางเซิงกล่าวว่ากระผมนั่งเรียบร้อยแล้วท่านอาจารย์เชิญเริ่มได้พระจี้กงกล่าวว่าถึงแล้วยางเซิงลงจากดอกบัวได้วิญญาณกลับเข้าสู่ร่างดังเดิม จบ EP 20 โปรดได้รับชม EP 21 ในคลิปถัดไปนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมค่ะ